พี่ภูมิกินอะไร
ก๋วยเตี๋ยวครับ
อร่อยไหม
แซ่บครับ
ก๋วยเตี๋ยวอะไรทำไมมีอะไรนะมีอะไรด้วยนะ
แคบหมูครับ
แคบหมู เอาเอาคำตาสวดให้เบิ้งนะล่ะ
แซ่บหลายเด้เด้
ปอน ปอนกินอะไร
กินน้ำแข็งใสครับ
ฟังเพลงอะไร ฮะ มีแฟนหรือยัง
เนี่ยครับ
มีแล้วไม่คุย เตงอร่อยบ่ เส้นหยังนั่น
มีครับ
เส้นมี เธอแซ่บบ่
ยิง หืม
แซ่บ อร่อยไหม
อร่อยครับ
มีแฟนยัง
บอกครับ
บ่กูยุเอาไหม
รูปหล่อเพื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 ่อรูปหล่อทหารอากาศเพื่อเออ
ไหน ไหนทหารอ่ะ เนี่ยเหรอ
จ้า
โอ้ยเสร็จครับปากอยู่ พี่กินอะไร
รูปหล่อรูปหล่อ
กินน้ำแข็งใสครับ
เอาคือว่ากินข้าวนะโม
ผมใจหลายครับ
ฮะ กินซ้ำนั่นแต่ เอออันนี้แก๊งแก๊งอะไรเขาเรียกว่าแก๊งอะไรเนี่ย
ตัวบานขึ้นตา
ฮะ
ผู้บ่าวขาเลาะเออ
แก๊งอะไรพี่ภูมิ แก๊งอะไร
ผู้บ่าวน้อยขาเลาะ
แก๊งอะไร แก๊งตาสวด มาแล้วซาเล้ง
อืม
เออวันนี้เรามาเจอเด็กๆที่ร้านอะไรร้านก๋วยเตี๋ยว โอ้ต่างกินยกใหญ่เลย
ขาเลาะประจำซอยเนี่ยอืมบ่
เด็กๆอยากอยากได้สวัสดีครับพร้อมกันอ่ะหนึ่งสองสามได้ไหมหนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
โอเค บ๊ายบาย